กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นจริง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยด้วยจ้า น้องโบสวัสดีพี่แอดหลับคำนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวจะมีลำอยู่ลำต่ออยู่นะคะตอนนี้เสร็จไปหนึ่งชุดแล้วนะคะ
ได้โชคได้ลาภนะครับ
ลำหมดแล้วเหรอ
ลำอีกรอบ
ยังอีกยังอีก
วันนี้กี่รอบวันนี้
ก็ต้องถามหัวหน้า
อันนี้นี่ อันนั้นที่บอกคนละไปล่า
สวัสดีครับ
อันนี้ได้ที่บอกพ่อที่บอก
ก็จากออสเตรเลียขอบคุณมากนะครับคุณ อรยาที่ส่งกำลังใจคุณประพันธ์คุณ
ตรงนี้
วนาลีขอบคุณมากครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วก็
อยากจะเห็น
ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
เอาอันนี้ชนิดเนาะดอกไม้เนาะ
ดอกไม้ใส่ให้
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม คุณจัน
สวัสดีค่ะ
คุณจันทิลาครับขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณลูกพการขอบคุณนะครับ
สวัสดี
ครับผม
น้องผิดเดี๋ยวมาวาง
เดี๋ยวไป ภาพชัดยังครับภาพชัดยังครับ คุณพี่วาลีภาพชัดยังครับเดี๋ยว
กดโทรศัพท์ให้หน่อยเด้อ
แล้วก็มีการรำเดี๋ยวมีการรำอีกหนึ่งชุดนะครับ โดย แม่เบ้นกกอกนะครับนี่นะครับเบ้นกกอกนะครับก็จะมารำกันอีกหนึ่งชุดนะครับ ชัดขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมากครับคุณ พี่วาลี
สวัสดี
ตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วงระหว่างการสักการะองค์ปู่อยู่นะครับ ก่อนรำนะครับ FC ขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับคุณยาดา แล้วก็คุณยงนะครับ แล้วก็คุณ นกนะครับพี่นกนะครับ
สวัสดีค่ะคุณโยค่ะ สวัสดีค่ะแอนดวงข้าวทิพย์นะคะ คุณแมงดีจ้าค่ะแอนนิชกุลนะคะ สวัสดีจ้าป้าบุตรนะคะ สวัสดีเช่นกันเด้อ
สักการะองค์ปู่เสร็จแล้วก็เตรียมรำกันต่อเลยนะครับ FC
ค่ะพี่นิดพี่บุตรสวัสดีจ้าค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทีนและพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกะทิน้ำหอมนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิชกุลนะคะ ขอบคุณค่ะคุณโสพลนะคะแอนดวงข้าวทิพย์นะคะ และเนชกุลนะคะ เงียบจังค่ะ มีลำต่อนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่นะครับก็
เป็นลำรอบสอง
ดูบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ลำอะไรอย่างจ้าแม่ลำถวายลูกลำแต่ก่อน
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวาย
ลาเจ้า น้องโบปอยสวัสดีจ้า
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ชัดค่ะชัดค่ะ มีไหน แบตหมดวะ
ตอนเลย
stop ให้หน่อยได้ไหมคะ
stop มาแน่